ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถายรักเพียงแต่กูมันลึกกึกกึยกึกกึยขอให้เธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กู นึกถึงแต่กู รักกูหลงกู โอ้ โอ้มันลึกกึกกักจะเสกให้รักจะเสกให้หลงคนอย่างเธอมันอันตรายไปไว้ไม่ได้ด้วยใครมาสนอยากได้ยินคำว่าที่รักจากปากของเธอสักคนจะขี่กระถาจะลองจะท่องให้ฟังทุกวันถ้ามันได้พ้น
วันที่ 3-9 เมษายน 2566 นี้ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ไหว้พระทำบุญ ขอพร ณ วัดทอง บางเชือกหนัง ซอยจรัญ 13 ซอยพาณิชย์ธนบุรี ชมชิมช็อปสินค้าราคาถูกจากโรงงาน เสื้อผ้า gift shop อาหารดีสี่ภาค ของกินถูกปาก ของฝากหลากหลาย วันที่ 6 เมษายน ขอเชิญร่วมทำบุญครบรอบ 1 ปี พระครูวิชิตภาการ มนทองเมืองหลวง ชมฟรี นักร้องรับเชิญมากมาย พร้อมสวนสนุกชุดใหญ่ และไฟแสงสีฟู่ฟ้าตระการตา
น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอ ว่าโอ
อย่าลืมวันที่ 3-9 เมษายน 2566 นี้ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ไหว้พระ ทำบุญ ขอพร ณ วัดทอง บางเชือกหนัง จรัญ 13 ซอยพาณิชย์ธนบุรี ชมชิมช็อป สินค้าราคาถูกจากโรงงาน เสื้อผ้า gift shop ของกิน ของใช้ อาหารอร่อยสี่ภาค ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ ทุกค่ำคืน ชมนักร้องหนุ่มหล่อสาวสวยรับเชิญมากมาย พร้อมสวนสนุกชุดใหญ่ และไฟแสงสีฟู่ฟ้าตระการตา แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
น้องรักพี่นักหนา พี่รักน้องมั่งมาย อยากชวนพี่เที่ยวใต้